สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube โกลาวเพจโกลาวแล้วก็เว็บไซต์ โกลาว ดอท คอม จี โอ แอล ดี เอ อาร์ โอ ยู เอ็น ดี วันนี้อังคาร ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ ราคาทองคำในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาดีดตัวขึ้นแรงนะครับ โดยได้แรงหนุนจากการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ พี ซี อี นะครับที่ลดลงทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะเลื่อนการลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นมาเป็นช่วงไตรมาสแรกนะครับ ขณะที่วันนี้เองก็ราคาดีขึ้นไปทดสอบแถว สองพันหกสิบห้า นะครับ ได้แรงหนุนจากปัจจัยหนุนจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงเรื่องของความไม่สงบในทะเลแดงในช่วงสุดสัปดาห์นะครับทำให้ราคาเช้านี้เปิดตลาดดีขึ้นมาแรงเลย แต่ว่าในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปีส่วนใหญ่แล้วตลาดจะเงียบๆนะครับ เดี๋ยวผมไปพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากร ผู้จัดการฝ่ายการลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ บูลเลี่ยน จำกัดนะครับ ไปดูกันว่าคุณวิโรสินีจะแนะนำในช่วงการลงทุนในช่วงท้ายปีนี้อย่างไรบ้าง ในช่วง สามสี่ วันนี้นักลงทุนระยะสั้นควรทำตัวอย่างไร นักลงทุนระยะกลางวางแผนกันอย่างไรดีนะครับ สวัสดีคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
แม้จะเป็นโค้งสุดท้ายของปีก็เมื่อเช้าก็ยังมีแรงดีดขึ้นมาได้นะครับ
<chuckles>
แนวโน้มจะไปยังไงต่อดีครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าแรงดีดนี่มันมาจาก คิดว่ามาจาก สอง ปัจจัยนะ คือ หนึ่งค้างบวกในตลาดเรื่องประเด็นของดอกเบี้ยเฟดเนาะ
อืม ครับ
ประกอบกับตัวเลข อัตราเงินเฟ้อ พี ซี อี ที่ออกมาเมื่อ เมื่อวันศุกร์เนี่ยตัวเลขมันลดลง ก็เลยเป็นความคาดหวังว่า
อืม
เอ้ย เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเอาแน่เลย เดือนมีนาปีหน้าเนี่ย
ครับ
เฟดอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยได้ กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องความสุ่มเสี่ยงในทะเลแดง
อา ครับ
ที่เป็นข้อพิพาทเส้นทางการเดินเรือที่เปลี่ยนเส้นทางการเดินเรืออย่างเงี้ย แล้วก็ ก็มองว่าประเด็นทะเลแดงอ่ะน่าจะเป็นประเด็นที่ต้องจับตามากกว่า เพราะเฟดเราก็รู้อยู่แล้วว่าคงไม่ใช่เดือนมกราเนอะที่จะลดอัตราดอกเบี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะธีมเนี้ยเขาน่าจะเล่นกันจบแล้วแหละ
ครับ อือฮึ
ที่ราคาทองขึ้น แต่ว่าประเด็นทะเลแดงเนี่ยต้อง ต้องติดตามเลย ต้องดูข่าวเป็นวันต่อวันเลยค่ะ
ครับ
ในช่วงปีใหม่ก็เหมือนกัน
อือฮึ ผม ผมมาดูเทคนิคอะคุณวิโรสินี
ค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาดีดมาแตะ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ อีกเนาะ สองสาม
ค่ะ
รอบแล้ว ก็ยังไม่ผ่านเอง
ค่ะ
แนวโน้มจะไปยังไงครับ
ตรงจุดนั้นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะว่าไอ้ตรง สองศูนย์เจ็ดศูนย์ อย่าลืมว่าก่อนหน้านั้นมันเคยเป็นบริเวณค่าเฉลี่ยของคำว่า Triple Top ต้านด้านบนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ต่อให้เขาเบรกไปแล้วมันก็จะเป็นไส้ที่เบรก มันเป็น Error Break เพราะฉะนั้นการมาย้ำฐานบริเวณนี้ไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
หกแปดเจ็ดศูนย์ หกแปดถึงเจ็ดศูนย์ นะคะ หรือว่า สองศูนย์แปดสอง ก็คือโซนเดียวกัน area เดียวกัน ที่จะวัดกันว่า
อืม
body ปิดเนี่ยเขาจะยืนเหนือได้ไหม ถ้ายืนเหนือได้ก็คือเบรกจริงแต่ถ้ายืนเหนือไม่ได้เป็นแค่ไส้ก็เป็นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
อือฮึ แต่ผมเห็นประมาณสัก วีก สอง วีกที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนื้อ เนื้อ เนื้อขึ้นมายืนได้ถูกไหมครับ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ แถว ๆ นั้น ถ้า
ถ้าเราดูคำว่า Triple Top ใน Time Frame ราย
อืม
Month เราก็ต้องดูภาพ Time Frame ราย Month ค่ะว่า Body เขายืนเหนือหรือเปล่า
อ๋อครับ
ตรงตรงภาพ Month เพราะว่าภาพเล็ก ๆ อะมันจะวัดกันไม่ได้ เพราะว่าเราวัด pattern ที่กราฟไหน เราต้องไปดู pattern ที่กราฟนั้น
อืม อือฮึ ๆ
ค่ะ
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือก็ทะลุมาแค่ไส้อย่างเดียว
ใช่ ตอนนี้ยังเป็นแค่ไส้ค่ะ ส่วนไอ้ Time Frame เล็ก ๆ อะ มันทะลุมาได้ก็จริง แต่มันก็ยังยืนไม่ได้ เพราะสังเกตง่าย ๆ เลยช่วง Volume ตลาดที่เริ่มเบาบางลงจน
ครับ
จนจะถึงปีใหม่เนี่ย เวลาขึ้นมาติดต้านโซนแนวเนี้ย มันจะมีแรง Take Profit ลงมา ไม่ ไม่ ไม่ใช่แรง แรง sell แบบทิ้งนะ เป็นแค่ Take Profit เหมือนกับว่าไม่อยากถือรับความเสี่ยง
อือ ๆๆ
ถ้าเหตุการณ์ที่สถานการณ์ปัจจุบันมันไม่ ไม่มีความต่อเนื่องให้เห็นชัด อย่างเช่น ปัญหาทะเลแดงตู้มต้ามกันเห็นชัดเป็นรายวัน เงี้ย
ครับ
ก็ไม่อยากถือความเสี่ยงเอาไว้ ประมาณนั้นค่ะ
อย่างงี้ช่วง สองสาม วันสุดท้ายของปี เราจะวางแผนการลงทุนกันยังไงดีครับ?
โดยปกติแล้ว ถ้าจริง ๆ เลยเราจะไม่แนะนำให้ ให้ลงทุนแล้ว
อือฮึ
ถ้าคนเป็นนักลงทุนระยะสั้น เพราะว่ามันมีความเสี่ยง เว้นแต่ว่า ความเสี่ยง หนึ่ง ใน สอง รูปแบบที่เราพูดถึง โดยเฉพาะปัญหาเรื่องทะเลแดง เขาจะเกิดการปะทะ มีความรุนแรงกันขึ้น ที่ไม่ใช่แค่ขู่
อืม
หรือว่ายิงเป็น เป็นที่ผ่านมาเท่านั้น ถึงจะ Buy กันตาม ตอนนี้คือ
อืมๆ
ตอนนี้คือรู้แล้วแหละว่าฝั่งของอเมริกา ฝั่งของยุโรปเนี่ย เขาก็มีเรือมาคุ้มกันเนาะ การเดินทาง
ครับ
แต่มันก็ยังมีการปะทะกันอยู่ แต่มันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ยังคุมไม่ได้
อือฮึ
ถ้าเกิดคุมไม่ได้เมื่อไหร่จะเข้า Buy ก็ยังทัน เพราะราคาถ้าเขา เขาขึ้นจริง ๆ เขาเหวี่ยงขึ้นจริง ๆ เขาจะขึ้นแรง จะ Buy ก็ยังทัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเข้ามากลางคันเพื่อรอว่า เฮ้ย เดี๋ยวเผื่อเขาจะปะทะ มันก็ต้องนั่งภาวนาว่าเขาจะต้องปะทะกันจริง
<chuckles> ครับ
ๆมันมันก็เป็นความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน
ๆอือฮึ อือ ฮึ ๆ
ค่ะ
เอ่อ ไม่ถือข้ามปีใช่ไหมครับ?
ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นไม่ข้ามปี แต่ถ้าเกิดเป็นนักลงทุนระยะกลาง ควรจะต้องมีติดมือเอาไว้
อืม
เราไม่ได้เน้น Gold Spot เรา
แถวไหนครับ แถ
เราเน้นราคาไทย
อ๋อ ราคาไทยใช่ไหม?
ใช่ Gold Spot มันจะคาดเดายาก ในช่วง Volume ที่แบบไม่ค่อยมี แต่ถ้าเกิดราคาไทยเนี่ย ตรง ถ้าเกิดคนมีแล้ว สามสามห้าร้อย ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่ม แต่ถ้ายังไม่มีเดี๋ยวย่อลงมาควรจะเข้าใกล้
อืม
ๆ บริเวณนั้น มีติดมือเอาไว้
อือฮึ
เผื่อประเด็นพิพาทนี้จะเป็นประเด็นช่วงหยุด
ครับ
ที่เราไม่ได้ดูตลาดค่ะ
แล้วมันจะมีโอกาสลงมาไหมครับ?
มีโอกาสลงมาไหม ยังมีโอกาสลงมาอยู่ คือโดยปกติแล้ว Trend ถ้าเขาจะไปเขาจะมีการ Swing Low
ครับ
Swing High เสร็จแล้วก็ต้อง Swing Low มารับแต่แค่ว่าเราจะทันรอบที่เขา
ครับ อือฮึ
Swing High ขึ้นไปไหม
อะฮะ
ถ้าเราไม่ทันเราก็ไม่ได้เล่น แต่ถ้าเกิดเราทัน เขาจะย่อลงมารับ แล้วเราก็จะได้เล่นพร้อมเขา มันจะมีแค่ สอง แบบอะค่ะ
อะฮะ ๆ ถ้า ถ้า ถ้าเกิดลงมาไม่ถึง สามสามห้าร้อย เอ่อ สามสามห้าร้อยห้าสิบ สามสามหกร้อย
ค่ะ
พอไหวไหม?
หกร้อย เนี่ยยังว่าพอไหว หกร้อย ห้าร้อยห้าสิบยังว่าพอไหว
อา อะฮะ
ข้อแม้คือถ้าปัญหาในทะเลแดงไม่ปะทุขึ้นมา ณ วันนี้พรุ่งนี้
อือฮึ
ยังพอได้
ยังพอได้ใช่ไหม?
นะคะ ใช่ ก็คิดว่าถ้าเกิดเขาขึ้นไปติดสัก สองศูนย์แปดสอง เนี่ย มันน่าจะมีแรง Take Profit ลงมาอีกรอบหนึ่ง ถ้าปัญหาเขาไม่เกิดเนี่ย มันน่าจะ
ครับ
take น่าจะมีการ take ได้
อือฮึ เป้ากันปีหน้าเลยใช่ไหมครับ?
เป้ากัน ปีนี้ค่ะ ปีนี้
อ๋อปีนี้ปี
สองศูนย์แปดศูนย์ สองศูนย์แปดศูนย์ปีนี้ค่ะ
อ๋อๆปีนี้เลย อ๋อ เหรอครับ
<chuckles>
ยังมีโอกาสใช่ไหม?
ค่ะ ยังพอลุ้นอยู่ คือเทคนิคอย่างที่บอก คือเดิมอะเขาปิด ปิดประเด็นเรื่องเฟดเป็นประเด็นบวกอยู่แล้ว แล้วมีประเด็นรองก็คือเรื่องทะเลแดงที่กำลังลืม
อืม
ๆ กันอยู่ เป็นประเด็นบวกทั้งคู่ เพราะฉะนั้นรอให้เขาขยายวงกระจาย ถ้าขยายวงกระจาย ประเด็นบวกที่ยังสะสมอยู่ตอนเนี้ยมันก็จะปะทุขึ้น แต่ถ้าไม่มีใกล้ ๆ ช่วงปิดยาวน่าจะมีแรง Take Profit ลงมา
อืม
มัน มันจะมีแค่นั้น แต่ Take Profit ตรงเนี้ย แรง Take Profit ยังไงให้ Trend ยังเป็นขาขึ้นต้องไม่หลุด สองศูนย์สามห้า ขาขึ้นระยะสั้นนะ
อืม อือฮึๆ
แต่ต่อให้หลุด สองศูนย์สามห้า ก็ยังเป็นขาขึ้นระยะกลางกับยาว เพื่อไปลุ้นช่วงตรุษจีนอยู่ดี เราก็เลยบอกว่านักลงทุนระยะกลางไม่ซีเรียสเลย
อืม
ก็ต้องมีติดพอร์ต แต่ถ้าเกิดระยะสั้นจะเล่นยากจริงๆ
อืม ๆ ๆ ปี ปี <tsk> ผมเห็นบทวิเคราะห์ของ Shining Gold มันมี
ค่ะ
มันมีอยู่อันหนึ่งอะเนาะที่บอกว่า ปีหน้าเอง โอเค ภาพใหญ่เรื่องของดอกเบี้ยเฟดก็ยัง
ค่ะ
ก็ยังเป็นแรงหนุน แต่ไอ้ตัวที่จะเป็นแรงลบ ก็คือว่า สมมุติว่าคาดการณ์ไว้จะขึ้น ห้า แต่ขึ้นไม่ถึง ตัวนี้อาจจะ เป็น ปัจจัยลบต่อราคาทองคำได้ ตรงนี้ ตรงนี้มองยังไงอะครับ?
คาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยใช่ไหมคะ?
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ สมมุติว่าคาดการณ์ปีหน้าว่า อ่า หลายสถาบันมองว่า โอ้ จะขึ้น ห จะ จะลด ห้า หรือ หก ครั้ง แต่เอาเข้าจริง
เออ
ๆ ถ้าเกิดเฟดลดแค่ สาม ครั้งเอง ตรงนี้ยังจะเป็นแรงหนุนหรือจะเป็นแรงลบต่อราคาทองคำครับ?
อ่า เราจะแบ่งเป็น สอง เรื่องเนาะ หนึ่งคือเดือนมีนาเป็น
อืม
เป็น Key Point สำคัญก่อน ถ้าสมมุติว่าเริ่ม
อืม
เริ่มลดในเดือนมีนาเลย เอฟเฟกต์คือทองจะขึ้น หลังจากนั้นก็มาดูว่าลดหลังจากเดือนมีนาเนี่ยจะลดต่อไปกี่ครั้ง ถ้าสมมุติว่าหลังลดมีนาเลยทองขึ้นไปแล้ว
อืม
ทองขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นลดไม่ถึง
อืม
ห้า ครั้ง จากที่ควรจะขึ้นแรง ๆ ก็กลายเป็นขึ้นไม่แรง แต่ระยะกลางก็ยังดูสวย
อืม อือฮึๆ
อะ ประเด็นที่ สอง คือสมมุติว่าเดือนมีนาทำไม่ได้จริง ๆ เกิดเหตุมีปัจจัยอะไรในทะเลดิน ในในทะเลแดง
ทะเลแดง
แล้วทำให้น้ำมันมันขึ้น ซี พี ไอ มันขึ้น เฟดบอกว่า
อืม
เฮ้ย ยังไม่พร้อมนะ เดือนมีนายังไม่พร้อม แสดงว่าเป็นการดักฝันนักลงทุนเดือนมีนาตั้งแต่ต้นเลย
<chuckles> ครับ
เขาก็จะไม่มองว่าอีกกี่ครั้ง
อืมๆ
เขาจะไม่มองแล้ว เขาจะมองว่า เฮ้ย เดือนนี้มีนาทำไม่ได้ ทองมันก็จะแทนที่มันจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ต้นปี มันกลายเป็นต้องพักฐานในต้นปีแทน หลังจากตรุษจีนเนาะ
อืม อืม
แทนที่แบบปกติตรุษจีนมันจะมี มันจะแบ่งเป็น สอง อย่างเนาะเล่นก่อนตรุษจีนทองขึ้น
ครับ
หลังจากตรุษจีนมี Take Profit ลง แล้วถ้าเกิดข่าวแบบนี้มีนาลดดอกเบี้ยไม่ได้ปุ๊บ
ครับ
แทนที่มันจะลงแล้วมันยั้งมือ กลับ <chuckles> เป็นลงมากขึ้น เพราะเฟดลดดอกเบี้ยไม่ได้
อือ ๆ ๆ
หลังจากนั้นพอลดดอกเบี้ยไม่ได้ นักลงทุนก็จะมาหวังต่อว่า แล้วปีนี้จะเหลือลดดอกเบี้ยกี่ครั้งล่ะ ถ้ามันไม่ถึงห้า
อืม
ครั้ง แทนที่ลงไปพักฐานแล้วจะดีดขึ้นมาแรง ๆ ก็ค่อย ๆ ขึ้นแล้วกัน แต่ถ้าเกิด
อืม
มีนาไม่ได้ แต่ยืนกรานว่า ห้า ครั้ง หก ครั้งยังมี แล้วไปอัดกันช่วงไตรมาส สอง ก็ได้ อย่างเงี้ย ก็คือการดีดกลับของทองจะแรง แต่ต้องพักฐาน
อืม
เพราะผิดหวังเรื่องมีนา
อืม อือฮึ โอ้โฮแสดงว่ามันก็ต้องไปโฟกัสกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ตัว ซี พี ไอ พี ซี อี มกรา กุมภา ถูกต้องไหมครับ ว่า ว่า ว่าจะเป็นยังไง
ใช่
จ้างงานจะเป็นยังไงต้นปี อะไรอย่างงี้ ถูกไหมครับ?
ใช่ ถูกต้อง เพราะว่าเดิมเราไม่มีประเด็นเรื่องทะเลแดงเนาะ
ครับ
ข้อพิพาทตรงนี้ เราก็คิดว่า เออ ปัญ ปัญหาเรื่องเฟดมันน่าจะจบแค่นี้แหละ เดี๋ยวเขาก็ต้องลดดอกเบี้ยแล้ว มันอยู่ ไซเกิล เพราะว่า
อืมอืม
ซี พีไอ เงินเฟ้อเนี่ยเขาคุมมันได้ แต่พอเป็นประเด็นนี้ แล้วตอนก่อนที่ประชุมเฟด เฟดไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้ด้วย
ครับ
แล้วบังเอิญว่าพอหลังประชุมเฟดเสร็จ ประเด็นนี้เริ่ม เริ่มชัดเจนมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น มีข้อพิพาทกันมากขึ้น
อืม
เชื่อว่าถ้าประเด็นนี้ยังคงอยู่ไปถึงต้นปีหน้า การประชุมรอบหน้าเฟดก็ต้องตั้งเรื่องนี้ไปเป็นประเด็น
อืมอืม
ความเสี่ยงเรื่องราคาน้ำมันจะขึ้นไหม อันนี้เว้นจาก โอเปก หรือพัดเลยนะคะว่าเขาจะลดกำลังการผลิตอะ
อืม
เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย ถ้าสมมติว่าปัญหายืดเยื้อเขาจะต้องอ้อมเส้นทางการเดินเรือ
อือฮึ
ไปไปผ่านแหลมกู๊ดโฮปเป็นเวลานานๆ
ๆ Good Hope อืม
ซึ่งมันต้องใช้เวลา หนึ่งใช้เวลานาน
อืม
สอง ราคาน้ำมันจะขึ้น สาม สินค้ามันจะขาดตลาดหรือเปล่า ก็ต้องมาคิดทบทวนกันอีกทีว่าเงินเฟ้อมัน
อืม
มัน ถ้าเงินเฟ้อมันไม่ลงกว่านี้แล้วมีโอกาสจะดีดเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนมีนาได้ไหม นั่นคือประเด็นที่
อืม
ที่เราต้องไปว่ากันต้นปีอีกทีนึง
แสดงว่า
ถ้ายืดเยื้อ
แสดงว่าปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งทองคำ ก็คือความคาดหวัง <chuckles> ถูกไหมครับ แทนที่จะคาดหวังว่า
ใช่
โอเค จะเริ่มลดมีนา จะ จะลดได้ ห้าถึงหก ครั้ง แต่ถ้าเกิดทุกอย่างไม่เป็นไปตามคาดหวังนี้
ค่ะ
ไอ้หวังที่แบบราคาทองคำปีหน้าจะดีดขึ้นแรง ๆ ได้เนี่ย ก็ ก็ ก็ไม่ใช่สวยหรูเท่าไรนัก ถูกไหมครับ?
ก็แค่ดีดช้าลง
ดีดช้าลงอืม
มาพักฐานก่อน ใช่ ดีดช้าลง
ๆ
เพราะสุดท้ายเราก็รู้ว่า สุดท้ายพอประเด็นนี้ผ่านไปสักระยะ ตลาดจะเข้าสู่ภาวะปกติ ทุกคนจะมาโฟกัสเรื่องเฟด
อืม
พอโฟกัสเรื่องเฟดก็เข้า loop ค่ะ สุดท้ายเขาต้องลดดอกเบี้ยอยู่แล้ว จะช้าจะเร็วเขาต้องลด แต่แค่ว่าทองมัน ถ้าลดช้าหน่อยทองก็พักฐานได้ก่อน แต่ถ้าเกิดลดเร็วตามคาดทองก็ไม่ค่อยพักนานพักแป๊บเดียวแล้วไปเลย
อืม อา อืมๆ
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ แสดงว่าปีหน้านี้น่าติดตามพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ปีหน้าติดตาม
ตลาด ตลาดยังคง ยังคงได้มีอะไรให้โฟกัสอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แบบ โอ้โฮ ทุกอย่าง มันจะ
ไม่ได้เป็นไปตาม
ไม่ได้ปูพรมแดง <chuckles> ไว้ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ?
ใช่ ๆ เพราะมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ อย่างทุก ๆ ปีเราก็เห็นสงครามมันจะมีเป็นธีมสงครามทุกปีเนาะ
อืม
แต่ว่าอยู่
อืม
แต่ แต่ว่าจะไปจับกับประเทศไหนภูมิภาคไหนเท่านั้นเอง แต่ตอนเนี้ยมาตะวันออกกลางมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากอิสราเอลฮามาส
Hamas อืม
มาตรงช่องแคบ มาตรงเส้นทางการเดินเรือ ถ้าเส้นทางการเดินเรือก็เกี่ยวกับสินค้า
อืม
ราคาอาหาร
อืม
ราคาพลังงาน อะไรพวกนี้
ตรงนี้สำคัญทีเดียวเลยนะครับ ช่องช่องแคบตรงนี้
ใช่สำคัญ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่งั้น โอ้โฮ ต้องใช้เวลาเดินทางกันเพิ่มขึ้นเยอะ ต้นทุนพลังงานเยอะ อย่างที่คุณวิโรสินีบอกนะ
ใช่
ราคาอาหารก็จะขาดตลาดอะไรหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างเลยทีเดียว
ใช่ ถ้ายืดเยื้อนะ ถ้าเกิด ถ้าเป็นแค่เดือน สอง เดือน คิดว่าเขาน่าจะเกลี่ย ๆ กำไรเบียด ๆ กัน ไม่ต้องไปดันราคา
อืม
ราคาสินค้าขึ้น แต่ถ้าเกิดยืดเยื้อไปก็คงแบกรับกันไม่ไหว
อืม
ก็ผลักมาเป็นราคาสินค้าแทน
โอเคงั้นค่อยโฟกัสกันต่อเนาะระยะสั้นก็ถ้าเกิดนักลงทุนก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ <laughs> ช่วงนี้ถูกไหมฮะ
ระยะสั้นเลี่ยงได้ก็เลี่ยง
ในการ
แต่ถ้าระยะกลางควรจะมี
มีติดมือ
มี ใช่ ทองไทยติดมือ อย่างน้อยก็มีสัก หนึ่ง ไม้ อะไรอย่างเงี้ย ติดมือไว้เล่นเผื่อประเด็นนี้เขาลุกขึ้นมาช่วงที่เราหยุดกัน
อืม โอเคได้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณวิโรสินสดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของบริษัท Shining Gold Bullion ด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันมุมมองแนะนำการลงทุนกันในช่วงนี้นะครับอย่างที่คุณวิโรสินีบอกครับนักลงทุนระยะสั้นงดได้ก็งดไปก่อนนะครับไปรอกันต้นปีหน้าเลยส่วนนักลงทุนระยะกลางก็ให้ซื้อสะสมเฉพาะทองไทยนะครับถ้าลงมา สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ สามหมื่นสามพันหกร้อย ก็ยังเก็บสะสมเพื่อไปรอดูว่าเผื่อจะมีเหตุการณ์ไม่สงบในช่วงวันหยุดก็อาจจะดันให้ราคาทองขึ้นไปได้หรือว่าทุกต้นปีแล้วนะครับราคาทองก็จะได้แรงหนุนจากแรงซื้อทางด้าน physical gold ก็จะดันให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นนะครับถ้าหากว่าราคาลงมาแถวนั้นก็ซื้อสะสมประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับก็ลองดูว่าราคาจะลงมาหรือเปล่านะครับและนี่ก็คือข้อมูลที่ GoAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ